นะครับแล้วก็แนวโน้มตัวนี้ค่อนข้างที่จะ มันลดลงจำนวนลดลงนะครับพวกเราก็เลยทำเรื่องธนาคารแล้วก็ออกไปสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็เอาพันธุ์ที่ที่เด่นๆเนี่ยกลับมาไว้ที่แปลงตรงนี้นะครับเราเป็นแปลงรวบรวมพันธุ์ไว้ด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องเรื่องการจัดการเรื่องธุรกิจแล้วก็สามารถที่จะเอามาแปรรูปนะครับเรื่องของจำหน่ายตั้งแต่เรื่องของผลสดนะครับเรื่องของน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่อิ่มนะครับสมาชิกประมาณเจ็ดสิบแปดคนนะครับที่เป็นเครือข่ายที่เราสำรวจไว้นะครับ เราทำเป็นธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพมะปี๊ดนะครับ คือเนื่องด้วยมะปี๊ดบ้านเราตอนนี้มันนะครับก็จะเป็นธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพมะปี๊ดที่พวกเราชาวบ้านช่วยกันทำนะครับด้วยการสำรวจแล้วก็รวบรวมสายพันธุ์ที่มันจะหายไป มาไว้ในแปลงรวบรวมตรงนี้นะครับซึ่งในแปลงนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่พัน หลักๆครับก็จะเป็นพันธุ์พันธุ์พวงพันธุ์พวงจันทบุรีเราเป็นพันธุ์หลักลูกเล็กเปลือกบางน้ำเยอะมีกลิ่นหอมนะครับก็จะมีพันธุ์ด่างนะครับแล้วก็มีพันธุ์ใหญ่แล้วก็มีพันธุ์พันธุ์ละพันธุ์พันธุ์พันธุ์หนามอีกตัวหนึ่งจะเป็นสี่พันธุ์หลักๆที่ที่ทางทางกลุ่มได้รวบรวมไว้นะครับแล้วก็จะทำต่อคือจะต้องไปดูต่อว่ามันมีอะไรที่แปลกกว่านี้ไหมนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่ามะปี๊ดมันมีแค่แค่พันเดียวเนาะ แต่จริงมันมีหลายพันนะครับตอนนี้อยู่ในนี้สี่พันนะครับสี่สาย ก็จะเห็นว่าคือเขาก็จะจะออกลูกทั้งปีครับมะปี๊ดจะเป็นผลที่ออกทั้งปีนะครับก็จะมีดอกมีลูกเล็กถ้าสังเกตก็จะมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับนะครับ
ทำไมเขาถึง
ส่วนหนึ่ง ครับส่วนหนึ่งก็แล้วคุณบำรุงเองตอนเย็นๆที่เขาทำเรื่องของเอ่อ เก็บอวน ยุงมันเยอะเนาะเขาจะใช้ใบมันเนี่ยครับ ตากแห้งขยำขยำแล้วก็จุด ไล่แมลงแมงวันได้ นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ทางกลุ่มก็จะทำผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับคือเรื่องของยากันยุงแรงต่างเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นเรื่อง
ทำไมถึงเรียกมะปี๊ดครับ
เออมันน่าจะเป็นศัพท์ชาวบ้านเราเนาะจริงแล้วก็ ถามว่ามะปี๊ดในบ้านเราใช้ประโยชน์มากว่ากว่าสองร้อยปีนะครับที่เช็คจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายเนาะ นะครับจริงแล้ว มันอาจจะมีรสชาติปี๊ดปี๊ดมั้งครับ
ไม่ถ้าเท่าที่พี่แกะนี่กินมัน
เนาะ
ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวต้องผมถ่าย แล้วครับห้าสี่สามสอง
ร้อยครับ
กล้องผมนะครับ ครับ กล้องวิดีโอนะครับนับห้าสี่สามสอง
ของของการใช้ประโยชน์และก็ได้รับประโยชน์ผมคิดว่าหลังจากที่เราทำเรื่องของการแปรรูปมะปี๊ดในชุมชนนะครับแล้วก็ ซึ่งก็จะมีคิวที่จะต้องอบเรื่องของดอกอัญชันนะครับ อบของเปลือกเปลือกมะปี๊ดแล้วก็อบของแช่แห้งเออแช่แช่อิ่มเนาะเป็นมะปี๊ดแช่อิ่มนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของเครือข่ายที่ทำเรื่องฟ้าทะลายโจรส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเป็นเครือข่ายประมงอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะทำเรื่องปลาเค็มพวกเคยพวกกุ้งแห้งพวกนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนต้องเข้าคิวกันครับ แต่ตอนปีที่แล้วนะเราขอพลังงานจังหวัดมาเพิ่มเป็นขนาดสองคูณสองอีกสองหลัง นะครับ ก็แบ่งให้เครือข่ายสมาชิกออกไปได้อีกสองกลุ่มนะครับ ก็ทำฟ้าทะลายโจรกลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปทำเรื่องเรื่องอาหารประมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเวลาจัดการได้ระดับหนึ่งแล้วครับ ก็คือสามารถที่จะเวียนกันได้ชัดเจนแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการลดต้นทุนด้านพลังงานด้านหนึ่งครับ ผมคิดว่า จันทบุรีถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีฝนแปดแดดสี่แต่ว่าพอแดดก็แดดร้อนจริงๆเนาะนะครับ ก็จะใช้ประโยชน์จากจากโรงอบตัวนี้ครับในส่วนหนึ่งถ้า คือฝนมันตกบ่อย แต่ว่าถ้าได้อบตัวนี้มันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการการเก็บมากนัก นะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนเรื่องเรื่องไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นต้นทุนหลักที่ ที่กลุ่มก็เจออยู่เพราะว่าราคาไฟมันแพงขึ้นนะครับ เราผมคิดว่าพลังงาน โซลาร์เซลล์จาก จากโรงอบพวกนี้ก็จะช่วยให้ผลผลิตการเกษตรของพวกเราที่ที่ทำจากสมาชิกชุมชนที่ไม่ค่อยมีทุนมากนักเนาะก็พยายามลดต้นทุนได้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางจากจากพลังงานจังหวัดนะครับ ทางกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ ที่ที่มาช่วยชาวบ้านกลุ่มเล็กๆวิสาหกิจเล็กๆในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอบพระคุณครับ
สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะไปตอบโจทย์กับพี่น้องทางอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอนายายอามนะครับแล้วก็ทางสอยดาวนะครับที่มีการปลูกทุเรียนเป็นหลักนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเทคโนโลยีการอนุรักษ์พลังงานนะครับซึ่งทางเราก็ได้ทำโครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมานะครับ เทคโนโลยีอีกอันหนึ่งก็คือมีการส่งเสริมสนับสนุนหลอดประหยัดพลังงานหรือที่เรียกกันในหลอด แอล อี ดี กับ
นี่ฮะของอร่อยครับของชุมชนฮะใส่ปากอร่อยโอ้โห ไปเลยครับ